สวัสดีทุกคน้
เย
กลับมาพบกับ Kwan and Friend อีกแล้ว
แต่ว่า friend นี้เป็น friend แบบตัวเดียว
ตัวเดียว
หนึ่งคนหนึ่ง friend เออ
วันนี้เรามาอยู่ที่สวนลุม
อ้าว วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรขวัญ
ในเช้าๆเราก็มาเป็นการเลนไทน์อีกวันหนึ่งโดยที่เราจะมาเดินรอบสวนลุมเป็นรูปหัวใจ
อ่า เฮ้ยจะเป็นแล้วข้างหน้าเราจะเป็นรูปหัวใจแล้วเว้ย
เดี๋ยวเราจะโชว์รูปหัวใจ เย่แปะ
เย้ เอ้ย
นี่ มาดูหัวใจกัน
ของกูเป็น
เย้
หัวใจ มันแล้วมันกดยังไงให้มันเป็นแบบ
15 กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
55 กุมภา
วันนี้
อ๋อเย้
เย้ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ไป นี่เรามาที่
อันนี้คือบีช่องนนทรี
บี ช่อง
เป็นครั้งแรกของ Kwan ปะ
เคยมาแล้ว
แต่เป็นครั้งแรกของกู
เย้ ไปครับไปครับ ไหนกลางยัง แล้วก็พูดว่า อะไรวะ
ทุกคนมีสัมผัส ไอ้เหี้ยอะไรสักอย่าง
มีใครเคยดูบ้าง
ทุกคนว่าเรื่องนี้เรื่องอะไรลองทายกันมาใต้คอมเมนต์
ได้ยินเสียง
เฮ้ยแต่เราเห็นภาพโอ้ย โอ้ยได้กลิ่น
ถ้าเราลองจับเสานี้ เราจะเห็น
เห็นอะไรเห็นอันนี้เหรอ อ๋อ เห็นว่าเฮ้ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นแบบ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นเกิดอะไรขึ้น
ก็คือ
อ่ะ
ประมาณนั้น
อธิบายอธิบายหน่อย โอ้ย
ก็คือ
อ่ะ
แถวนี้มีคนสะดุดบันได
อ๋อ
หลายรอบแล้ว
เฮ้ยเออเป็นไปได้นะ
และเสานี้ก็เป็นพยานจดจำทุกอย่างเห็นทุกคนที่เดินสะดุดบันได
อ๋อสาวจะจำ
ใช่
แสดงว่ามีคนตกบันได
ใช่
อ๋อ เฮ้ยเพื่อนพากูมาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วไปไงต่ออันนี้คือมันคือประตู
เฮ้ย ใช่เพื่อน
เย้
อ่า ดีมากทุกคนก็คือรู้สึกถึงว่าแบบกรุงเทพอะ
อืม
บรรยากาศดี เหมาะกับการสูดดมใช่
หมอกเต็มเลย
ช่วยกันนะทุกคนเราต้องช่วยกัน
ช่วยกันออกมาฟอกอากาศ
อ่า ใช่สูดดมไว้ทีนี้อากาศอาจจะสดชื่นเว้ยเพราะว่าทุกคนเอาไปอยู่ในปอดเราแล้ว
ใช่ เครื่องกรองธรรมชาติ
อืม
โอ้
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่
เย้
เออ
ตื่นก็สาย
วันนี้กูตื่นเช้ากูตื่น6:30เว้ยเพราะว่าปวดขี้ไอ้เหี้ย
แล้วนอนต่อไหม
นอนต่อไม่หลับต้องไปขี้ก่อน
แล้วตอนต่ออีกปะ
ไม่นอนนั่งดูคลิปที่มึงส่งมากูดูไป3
เออ
รอบ
โอ้เป็นพวกยาพิษยาทำ
ดี
OCD
อุ้ยตลกอ่ะอย่าลงเลยเดี๋ยวโดนทัวร์ลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยลงหน่อย อย่าลืมไปดูคลิป
มาถึงทัวร์ลงเลย
EP ที่แล้วของเรา
เพราะว่าทัวร์ลงปอนะไอ้เหี้ย
เรื่องว่ากูโดนทัวร์ลงแน่
โอเค อย่าไปลงใครลงไปแล้วก็ไป ลบด้วย
ว่าเป็นการแสดงทุกคน
ไม่มึงอ่ะลง
ใช่ มึงตัดด้วย
คนลงต้องเป็นมึงเว้ยไม่ใช่คนอื่น
ไม่หมายถึงทัวร์
โอ้ยลบทัวร์เอาให้ทัวร์ลบ
อ่ะถ้าทัวร์ไปลงแล้วก็ไปลบ
อ๋อเพราะว่าเพื่อนรู้เท่าไม่ถึงการ
ด้วย
ไม่แล้วมันเป็นการแสดงล้วน
ใช่ ใช่จริงๆเรารักกันดีรักกันมาก เฮ้ยดูหน้ามันดี
ๆละกัน
เออ นี่เรามากันที่
จิ๊กซอว์วิลล่า
จิ๊กซอว์วิลล่า
เย้
มาหาจิ๊กซอว์อีกแล้ว
เพราะว่า I love จิ๊กซอว์
อันนี้เหรอ
โอเคมันเปิดไหม
จิ๊กซอว์วิลล่าฉันของคุณเข้า I love จิ๊กซอว์
ว้าว
เนี่ยเพื่อน
นี่
นี่
จิ๊กซอว์เยอะมาก
ตอนนี้เราเป็นเซียนจิ๊กซอว์แล้วเรากำลังคิดว่าเราจะต่อ50,000หรือ100,000ชิ้นดี
เออ คอมเมนต์มาหน่อยเพื่อนๆคิดว่า100,000ชิ้นเราทำได้ไหม
เฮ้ยคนนี้มาร์คซักเอ้ยคนนี้สตีฟจ็อบส์
อ๋อ ตอนนี้เราได้จิ๊กซอว์ของเราแล้ว มีรูปโรงพยาบาล วิว เราได้รูปนี้ค่ะ
เราได้รูปนี้ครับ
นี่ เยอะมาก อันนี้ แล้วก็นี้ อันนี้แถม แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ อาคารไปรษณีย์กลาง เรามา Bangkok Design Week
เย่
เย้
ใช่ อ่า
นี่ออกร
จริง เย่ เก่งมาก
เฮ้ย ตอนนี้เราเดินจากอาคารไปรษณีย์กลางมาที่แวร์เฮาส์30แล้วเราก็กำลังจะ กลับแล้ว
คือตอนแรกเรากะว่าเราจะเดินแบบ
เราจะเดินจาก
ไปเล็กไกลๆเลยอ่ะ
แล้ววันนี้เราจะไปครบทุก
เราจะไปหมดอ่ะ
ไปรษณีย์ตลาดน้อยไปจนถึง
อืม
เยาวราช
ตอนนี้ยังเดินไม่ถึง
ขาลากเลยจิ๊กซอว์ก็ต้องแบก แบกจิ๊กซอว์มาแล้วโอ้โห ตุ้ยอันนี้ดูดีนะ
ก็ตอน
เรามาลงท่าเรือราชวงศ์แล้วก็ถึงถนนทรงวาดแล้ว
อันนี้ถนนมังกร
อ่ะเหรอไม่ใช่เหรอ
ร้านอันนี้ร้านอันนี้เวียดนามอ่ะพออ่านชื่อได้อันนั้นอ่านว่าอะไรเพื่อน
ไม่ดีสวยนะ อันนี้สวยมาก
เจ้าค่ะ
อรู้เขาบอกจตุจักรอะไรไม่ใช่อันนี้อ่ะ
สองเวียด
สองเวียด
ใช่
หรือสองเวียด
บ้าน
หรือสองเวียด
ขาไป หมอ
เฝอหรือเปล่าเฝอ
หวานไม่ออก
เฟอเฟอ
อ้อเฝอเฝอ
เฟอเฟอเฟอ เฟอเฟอ
แล้วก็มานั่งกินเค้กร้านอีกา
ก แนะนำเค้กหน่อยขวัญ
อันนี้ก็คือ pink almond สตรอเบอรี่
อืม อันนี้
นี่ Basque
ปืน
ชีส burnt cheesecake
Yeah good good good
ชิมก้า
อ่า
อืม อย่าเพิ่งกลืน
อืม
เก็บไว้ก่อน
อืม
อืม
อืมอืม
แน่นอนเหรอพี่ อืม
อืมเอาคำว่าก่อน อืม
อืม อืมแปลว่า
แปลว่า
รีวิว
ตัวเนื้อเค้กอะ มันนุ่มมากแล้วมันหอมสตรอเบอรี่ออกมาจากตัวเนื้อเค้กเลย
ใช
แล้วก็ตัวค่รีมอะมันไม่เลี่ยนมันหวานกำลังพอดีแล้วแบบ
ใช่
กินเข้าไปแล้วมันหอมนมๆนิดนึง
มีเปรี้ยวนิดนึงนิดนึงด้วย
แล้วก็ เปรี้ยวนิดๆแบบตัดกับรสที่มันเลี่ยนแล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ย
เออ ยังไม่ได้กิน
ก็ยังไม่ได้กินอ่ะ โอเค
ชิม Basque burnt cheesecake งาม
อ่ะอมไว้อมไว้ อ่า ขวัญอยากกินไหมหรือว่าเราจะ
กินครับ
ลองพัฒนาอย่าเพิ่งเคี้ยวอีก
กินกินกิน
อมไว้ ขวัญแล้วเราเป็นยังไงบ้างชีวิตในวันนี้ ก็ดี
เออวันนี้ก็ดีก็เดินมาเยอะก็ไปมาหลายที่นะเอาอย่าเพิ่งกลืนอย่าเพิ่งกลืน
อย่าเพิ่งกิน
อืม
อืม
มึงคำเล็กไปว่ามึงต้องตักคำใหญ่ๆ กว่านี้
อืมอืม
เนียนนุ่ม
อืมมีแหนมอ่ะหอม
อืม
อ่ะ
อ่ะเต็ม2.5ให้เท่าไหร่
2.2475
อืม
ไอ้ตรง0.475เนี่ยมันเป็นคะแนนจากอะไร
อ๋อ2.2475ใช่ไหม
อืม
มันเป็นมาจาก ลายจานที่เป็นรูปอันนี้เว้ยกูชอบ
ซึ่งมันคือตัวอะไรอ่ะตัวนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วยเป็นตัวอะไร
ใครรู้บอกเลย
ไก่ทอง คอมเมนต์นะคะว่าตัวนี้คือตัวใหญ่ทุกคน
อ่า อันนี้ก็รู้ผีเสื้อ
แต่กูชอบอันที่มีอันนี้เพราะแบมไม่ชอบแบมจะได้ไม่อยากกินเยอะ
เออกูไม่ชอบผีเสื้อ
แล้วไปกลับไปกินแก้วนั้น
ทำไมไม่ชอบผีเสื้อมึงกลัวผีเหรอ
น่าไม่หน้าตามันน่ากลัวเว้ยเคยเห็นปะ
ก็
ก็เห็นผีเสื้อ
อ๋อ
สวยนะ
นะ
ก็เคยเห็นผีเสื้อไหมลองคอมเมนต์กันดู
ยำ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 
อ่ะป้อนป้อนป้อน งาม
งาม อร่อยไหมทุกคน
อืมอื
อืม
ม
อืมเหลือเท่านี้แล้วเหลือเท่านี้
อิ่มแล้ว
ค่ะอันเล็กเราจะตักคำเล็กลงเรื่อย
แบมไม่กินแล้วเหรอ
ๆเขียนอะไรเฮ้ย
เออดีไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกับ Kwan กินเองมึงเอาอันไหนคนละอันไปเลยแบ่งสอง
ไง
งง นี่มาว่าคนอื่นแล้วตัวเองก็งอนเองคืออะไรวะ ใครโดนด่าวะ
เพื่อนๆคะ เรารู้สึก ว่าเราอยู่ไม่ไหวแล้วกับประเทศไทยค่ะ มันมีแต่การหลอกลวงที่นี่อยาก ไม่เอาไม่พูดแล้ว
ขนาดถ่ายรูปอยู่ ขนาดถ่ายวิดีโออยู่ยังโดนบูลลี่ในคลิปตัวเองเลย คุณปะ
อ่ะคนละ EP แรกของกู EP ที่สอง
ทุกคนคะเราไม่รู้ว่าวันนี้เราก้าวขาผิดข้างออกมาจากบ้านหรือเปล่าแต่เราโดนรุมแกล้ง
ของแมม
ตั้งตลอดวัน
มันด่าเรามันด่าเราสองคนมันมีตัวคนเดียวมันก็ทำได้เว้ย
เราทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ดี
อันนี้ภาพไม่ได้ค้างนะคะเราเสียใจมากจนเราพูดอะไรไม่ออก
เฮ้ย อันนั้นก็คือ
เมื่อวาน
ตู้โทรศัพท์
เออ ก็ได้ นี่เขาต่อคิวเหรอ
อ๋อนี่ต่อคิว ตู้โทรศัพท์ เรารอคิวมา ครึ่งชั่วโมงได้แล้ว นี่แล้วก็ใกล้ถึงแล้วทุกคน มันเครียดอะมันทำหน้าเครียดอะไรเนี่ย
อ่ะกูก็เครียดนะตอนกูฟังอ่ะของกูคือแบบ
ฟังไม่ได้ยิน
อ่ะกูได้ยินชัดมากกูงงมึงปิดหูได้เหรอมึงปิดหูข้างหนึ่งอ่ะ
ตอนแรกไม่ได้ยินรถเสียงดัง
อ่าโอเคคือไป
รีวิว มึงเขาบอกว่าอะไรมึงกดอายุเท่าไหร่
78เขาบอกว่าในวัยเขาอะแค่ร้องเพลงอะอยู่บ้านร้องเพลงก็มีความสุขแล้วเพราะว่าแบบ
อ่า
สังขารเขาก็ไม่ไหวแล้วแบบจะไปขับรถก็ขับไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าแบบเรียกว่าอะไรแค่แบบให้ลูกหลานแบบอยู่ได้แบบมีความสุขเลยก็แบบ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยแก่แก่แบบคน
เสียงแก่ปะ
เออ
แก่เลย
ของกูไม่มีอะไรเกี่ยวกับทุกคนอย่ากดเลข25เพราะไม่มีอะไรเลยเว้ยมันไม่พูดเกี่ยวกับอายุ25ด้วยมันพูดว่าพ่อมันเสีย
<laughs> อ่า
แล้วก็มาแบบ recognize เกี่ยวกับพ่ออะไรไม่รู้แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับอายุ25อย่ากด
<laughs>
25ห้ามกด
แล้วเกี่ยวอะไรกับความสุขไหม
ใครน่ะ เออของกูได้
ไม่เกี่ยว
อ้าว
อายุ29ได้9จิรายุ
เออ
เป็นนักร้องนักแสดงแล้วเขาก็บอกว่าความสุขก็คือใช้ชีวิตเรียบง่ายไปเรื่อยๆมีแรงเตะบอลแล้วก็ใช้ชีวิตตามคำสั่งและชีวิตเราก็จะง่ายตามคำสั่งของหัวใจเขาพูดแบบนี้
อ๋อเข้าทางหัวใจ
และชีวิตก็จะง่ายก็จะมีความสุข เย้ ครับโคโค่ แล้วนะครับ สวัสดีครับตอนนี้แบตโทรศัพท์เราก็เหลือ2แล้วแล้วเราก็
เดี๋ยว
พวกเราก็แบตหมดแล้วเหมือนกัน
มึงกลับได้ไงอ่ะมึงจะกลับได้เหรอ
กูดู Google Map ว่ามันต้องเดินตรงๆไป แล้วก็ขึ้น MRT แล้วก็ได้
ไม่เราก็ไปด้วยกันไง
ไปด้วยกันจะได้
ได้ ไป MRT
ไปได้ไกลไปได้ไกล
ได้ แบตโทรศัพท์ก็หมดแบตเราก็หมดแล้ว
มึงนั่ง MRT ไปลงอะไร
โอเคสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนครับ ติดตามชม EP 3นะคะ เย้